สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับคลิปแนะนำผู้เล่นใหม่เป็นEP ที่ 2 แล้วกันนะครับ ที่ลงไปก่อนหน้านี้นะครับ เพิ่งเลเวล 35 นะครับ ตอนนี้ตัวละครตัวนี้ของผมนะครับ ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อแนะนำแบบว่าสายแบบคนเล่นใหม่นะครับ ตอนนี้มีเลเวล 68 แล้วนะครับ ค่อนข้างเกินไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนคลาส2เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นการแนะนำย้อนแล้วกันนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ผมบอกว่าผมมาปล่อยบอทไว้ที่โจรไฟนะครับ คือผมตีตรงโจรไฟนะครับ ตรงวันตรงเนี้ย จนถึงเลเวลประมาณ 40 นะครับเผอิญว่าผมหาตีได้นะครับ ก็เลย ไปตีที่ชินมูนะครับ ผมจะแนะนำแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นแบบสูตรแบบกดยาฟรีเนาะ ก็ยาที่เราแบบว่าเปิดออกมาจาก กล่องนะครับ ผู้เล่นใหม่เอ่ยแล้วก็ กล่องที่ซอนอูให้มาเอ่ยนะครับ อันนี้ผมต้องรอจนถึงเลเวล 70 จะกดได้อีกนะครับ ก็อีกอันหนึ่งก็เลเวล 80 นะครับ โอเค อีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถฟาร์มได้นะครับ ความจริง 35 ถ้ามีตี้เนี่ย สามารถไปตีเสือได้เลยนะครับ เสือชินมูตรงหน้าวาร์ปนะครับ คือถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าหน้าวาร์ปหน้าวาร์ปหน้าวาร์ปคือตรงนี้นะครับ <coughs> วิ่งผ่านต้นหลิวแล้วก็ ข้ามมาตรงนี้นะครับ จะเป็นชินมูนะครับ เมืองชินมูก็จะมีเสือให้ตีนะครับ นี่สามารถตีตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนคือผมได้ปาร์ตี้นะครับ ก็เลยสามารถมาตีได้นะครับ ถ้าลำพังมาคนเดียวตรงนี้อาจจะไม่ไหวนะ ตรงนี้เป็น monster level 60 นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปส่องตีนี้ดูเห็นเขาตีอยู่นะครับ นี่ เห็นไหม ดูตีนี้กัน 56 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เห็นไหม ประมาณนี้ สามารถอยู่ตรงนี้จนเลเวล 60 ได้เลยนะครับ หรือว่านะครับ ถ้าเกิดว่าโชคดีกว่านั้นนะครับ แต่ความจริงนะเป็นไปได้ยากนะ คือถ้าโชคดีกว่านั้นนะครับ เรา สามารถนะครับไปตีที่เมืองวังเย็นได้นะครับ คือตอนแรกอ่ะเราจะไม่มียันไป เมืองวังเย็นนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าตีจิ้งจอกเลนตีจิ้งจอกเลนนะครับ ก็นี่เลยนะครับ สามารถ กดสมมุติเรา warp ไปฮอนบันเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกทางไปแล้วกันเอาแบบว่าผู้เล่นใหม่ที่แบบไม่รู้ทางเลยจะไปวังเย็นทะเลเหนือยังไงเนาะ ก็คือเรามาตรงนี้นะครับ มา warp ตรงเป้ยซื่อคงนะครับ นี่เลยนะฮะ วิ่งมาเลยนะครับ เราสามารถอยู่เสือจนเลเวล 60 ได้นะครับ หรือไม่สักเลเวล 55 นะครับ เผื่อหาตี้ดีๆได้นะครับ ขอตี้เข้าไปเราเข้าแบบเขาอยู่จิ้งจอกเล็ดข้างวังนะครับ เราเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะ ก็มาเลือก warp ไปวังเย็นทะเลเหนือนะครับ อันแรกเลยนะฮะ กดอันแรกปุ๊บนะครับ คราวนี้มาที่เมืองวังเย็นนะครับ เราเปิด map ให้เต็มๆนะครับ ก็กดมาเนี่ย หมอฮูจินเนี่ยจะมีขายยันนะ เดี๋ยววิ่งมาหมอฮูจินก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนบอกว่าตีจิ้งจอกเลนนะครับ ก็เนี่ยบริเวณรอบๆนะครับ เห็นไหม แถวๆนี้จิ้งจอกเลนนะลองวิ่งดูนะครับ แถวๆนี้แหละนะ ถ้าเขาบอกว่าตีจิ้งจอกเลนกันเนาะ เดี๋ยวพาวิ่งไปชมสักหนึ่งที่แล้วกันนะครับ จะค่อนข้างไวนะฮะ คือ ผมค่อนข้างโชคดีนะครับ วันนี้ที่จริงผมเพิ่งเวลวันนี้นะ จากเลเวล 45 นะครับ มา 68 ภายในวันเดียวนะครับ ผมกดยาที่มันได้มาฟรีนี่แหละนะครับ พวก เปลี่ยนร่างอาวุธ พวกอะไรเนี่ย พวกยาคุ้มจิตอะไร 150% 200% นะครับ ที่ได้มาฟรีๆครับ ก็เลยกดนะครับ แล้วเผอิญนะครับ เลเวล 55 นะ ดันได้ตี้ที่จิ้งจอกเลนนะครับ ก็เลยพุ่งทะยานมาเลเวลนี้ได้นะครับ นี่ครับ ตีตรงนี้ ถามว่าเราตีเข้าไหมนะครับ มันก็ตีไม่เข้านะ ก็เป็นแนวแบบว่ามาดูดเพื่อนแหละผมลองตีดูนะ ผมลองใช้ skill 77 ผมตีเลยเห็นไหม ตีเข้าแค่164เองนะครับ ตีไม่ตายนะ มาคนเดียวกดยาตีไม่ตายนะ คืออย่ามาคนเดียวแล้วกันนะครับ คือต้องมีตี้นะครับ ที่เขาตีอยู่แล้วนะครับ เราค่อยมาตีนะครับ ค่อยมาตีนะ มาคนเดียวไม่ไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็อยู่โจนไฟยาวๆได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าสัก 45 ก็มาเสือได้แล้วนะครับ นี่ก็มาซื้อ ก็มีขายของเนาะ แนะนำว่า 65 ก็มาเสือได้แล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะเวลให้มันถึง 60 นะครับ เต็มที่เลยเนี่ย เห็นไหม มีเงินติดตัวแค่ 11M เองนะครับ แล้วก็ได้หินกัน 8 มา 2 เม็ด ค่าชีวิต 50 มีแค่นี้เองนะครับ ยันไม่ตกเลยนะครับ โอเค ถ้าเราเลเวล 60 แล้วนะครับ เอาเป็นว่า ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆก็ ลองไปเก็บเวลกันดูนะครับ ไปตีตรงเสือแหละนะครับ ผมแนะนำส่วนอธรรมก็อาจจะไปตีเมืองอธรรมที่เป็นเมืองอสรพิษนะครับ ก็จะตีพวกงูเนาะ แต่ว่า คนก็นิยมไป <laughs> ตีงูว่ามันแบบของมันตกค่อนข้างดีอะเป็นพวก ประดับหูเวล2อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าเสือก็โอเคนะ ผมว่าเป็นที่ยอดฮิตอะ วาร์ปชินมูอะวาร์ปต้นหลิวอะที่พาไปเมื่อตะกี้นี่แหละ โอเคนะครับ พอถึงเลเวล 60 แล้วนะครับ ก็อัพปานให้หมดเช่นเคยนะครับ ก็มาเปลี่ยนคลาส เราต้องมาคุยกับประมุขพัดต้นหลิวนะครับ รับ quest เลเวล 55 ก่อนนะครับ พอรับ quest เลเวล 55 มันจะให้ไปคุยกับเจ้าสำนักชินมูนะครับ ก็วาร์ปไปชินมูนะครับ เมื่อกี้นะครับ NPC ที่ผมพาไปที่วังเย็นนะครับ จะมียันชินมูขายนะครับ สามารถไปซื้อได้นะครับ นี่กดนำทางไปเลยนะครับนี่กดตรง map นะครับ กดตรง minimap นะฮะ คลิกซ้ายที่เมาส์นะครับ มันจะวิ่งไปเอง auto นะครับ นี่มาคุยกับเจ้าสำนักชินมูนะครับ ก็มาคุยกับท่านเลย โอเค เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ ก็ รับภารกิจนะครับเลเวล 60 ได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่1น้ำหนักเกินนะครับ กรณีน้ำหนักเกินก็จะรับ quest ไม่ได้นะครับ โอเค อัดมาเยอะเกิน อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดรับ quest ไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ภารกิจแรกนะครับ จะให้เราไปตีนะครับ ไปตีเสือเมฆชาตินะครับ เสือเมฆชาตินะครับ ห้ามตีเสือเขี้ยวดาบเด็ดขาดนะครับ สมัยก่อนเนี่ยถ้าตีนี่ภารกิจจบนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เหมือนถ้าตีก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่ามันจะได้ ของรางวัลลดน้อยลงไปนะฮะ เวลทะลุ <laughs> ที่จริง 60 แล้วต้องมาเปลี่ยนคลาสนะ แต่พอดีได้ตี้ดีนะครับ พอได้ตี้ดีแล้วก็เลยไม่อยากออกตี้นะครับ ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ที่แบบว่าเป็นคลิปแนะนำแต่ดันเลเวลเกิน 60 ไปนะฮะ ถามว่าเล่นตัวเดียวเนี่ยก็ไปได้ไหมไปได้ แต่ต้องหาตี้อ่ะอาจจะลำบากหน่อย แต่ก็พอมีนะครับ ช่วงนี้นะครับ ปาร์ตี้ก็พอมีบ้างอยู่นะครับ ภารกิจให้ไปตีเสือเมฆ เสือเขี้ยวดาบห้ามตีนะครับ ให้มาตีเสือเมฆ เดี๋ยวนะ เสือเมฆชาตินะครับ ตัวนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราตีตรงนี้แหละนะครับ มี2ตัวพอดีนะฮะ ค่อยๆตีไปนะครับ โหมันต้องใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้10แผ่นนะครับ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีตรงนี้แหละนะครับ มี2ตัวนะครับ แนะนำตรงนี้เลยนะครับ นี่ตรงนี้เลย มีสะพานนะ วิ่งมาตามผมได้เลยนะครับ อันนี้หมายถึงว่าอธรรมนะ <laughs> เอ้ย ไม่ใช่พูดผิดนะครับ อันนี้ธรรมะนะครับ อันนี้ธรรมะ โหเห็นไหมครับ ขนาดตีเสือยังตียากนะครับ จะบอกว่ามันก็เป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าเราแบบสายฟรีนะครับ แล้ว สายฟรีแล้วไม่มีของแล้วเขาใช้อาวุธต้องคำสาปอาวุธเช่าชุดเช่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องอดทนนะ เราจะตีค่อนข้างเบาเลยถึงแนะนำบอกว่าต้องหาปาร์ตี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะ ทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ เล่นได้เร็วรวดเร็วสนุกขึ้นนะครับ ทางที่ดีนะครับ ยุคนี้มันแบบถ้าเกิดว่าเราไปเจอตี้ดีๆแล้วนะครับ พยายาม add เพื่อนเอาไว้นะครับ add ขอ ID Line เขาไว้นะฮะ จะช่วยแบบได้เยอะมากเลยนะครับ เวลาไม่มีตี้ก็ลองทักหาอะไรประมาณนั้นนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะ ในกรณีที่ผมปั้นใหม่ทีละตัวแบบนี้นะครับ ผมก็เลือกใช้วิธีนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ ตีไปเรื่อยๆจนครบแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ เราเก็บครบ 10 ชิ้นแล้วนะครับ ก็ถึง เวลาไปส่ง quest นะครับใช้เวลา พอสมควรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่าให้ไปส่งที่ไหนนะครับ ให้ไปส่งที่หนุ่มน้องนายกนะครับ โอเค ใช้เวลาพอสมควรนะ กว่าจะครบ 10 ชิ้นนานเหมือนกันนะครับ ก็ตีๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าปล่อยบอทไว้เพลินๆแล้วกันเนาะ โอเคนิดนึงนะครับ บอทที่เราได้มาใหม่ๆนะครับ คือบอทเท่าพยากรณ์เป็นแบบบอท กองเทพจุติแบบธรรมดานะครับ ไม่ใช่บอทมังกรนะ ผมพูดผิดเมื่อคลิปที่ผ่านมาเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ภารกิจนะครับ คราวนี้ เราต้องไปถามเรื่องราวจากประมุขพักคอนบันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทำประมาณ3รอบนะครับ คือตอนแรกนะครับ ถ้าเป็นธรรมะตีเสือไม่ชาติเสร็จนะครับ ก็ มันจะให้วิ่งไปคุยกับคนโน้นคนนี้นะครับ แล้วก็จะไปตีงูนะครับ ที่เมืองอสรพิษนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะกลับมาตีหมาป่านะครับ ตรงนี้โอเคนะครับขั้นแรกเสร็จแล้ว คราวนี้ขั้น2คุยกับใครผมจำไม่ได้ ก็ตรงภารกิจที่สามารถรับได้นะครับ ขั้นที่2ต้องไปคุยกับ คนนี้ก่อนไปหน้าขาวนะฮะโอเค ใช้วิธีอ่านเอาเลยนะ <laughs> ผมไม่เคยจำนะครับเล่นที่จริงเล่นไปเล่นใหม่ไปหลายรอบแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้จำนะครับ เอาจะได้แบบว่าไปจำอย่างอื่น <laughs> ก็เข้ามาตรงนี้เมื่อกี้เนาะภารกิจนะครับแล้วก็ภารกิจที่เหมาะสมนะครับแค่นั้นเองนะฮะเราก็ อ่านเอานะครับว่าเราจะทำภารกิจอะไรนะครับ นี่ไงนะครับอันนี้ครั้งที่2โอเคคุยเสร็จแล้ว แล้วก็มันจะให้ไปคุยกับใครต่อ ไปคุยกับประมุขพรรคฮอนบันนะครับโอเคนะฮะกลับไปคุยกับ ที่ฮอนบันไม่ใช่ดิเข้าเท่าลูกคิดทองเท่าลูกคิดทองพูดผิด เราต้องไปคุยกับเท่าลูกคิดทองนะครับ เลเวล60เนี่ยถ้าเปลี่ยนคลาสเสร็จแล้วตัววิทยายุทธวิชา buff ถึงจะเปิดได้นะที่จะวิ่งเร็วขึ้นนะเนาะ โอเคนะครับมาที่นี่ โอเคเรียบร้อยคุยกับ เจ้าท่านเท่าลูกคิดทองเสร็จแล้วนะครับให้ไปทำอะไรอีกก็อ่านดูนะครับ ให้ไปหาใครให้ไปหา อันนี้ ผู้คุมกฎขาวนะครับเดี๋ยวแวะรับ quest นี้หน่อยแล้วกันนะ quest มาใหม่นะครับ โอเคป่ะนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้คุมกฎขาวกันต่อนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับน่าจะยืดยาวพอสมควรนะครับ <laughs> quest นี้นะแต่ว่าก็ชิวๆนะ quest นี้มันก็ยังง่ายกว่า quest เปลี่ยน class level 80นะครับยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันอันนั้นค่อนข้างยากนะ โอเค รับภารกิจเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ให้ไปทำอะไร อ๋อคราวนี้ต้องไปอสรพิษแล้วนะครับ ต้องไปตีงูกระดิ่ง ทอง1อันนะครับงูเขียวบิน1อันนะครับแล้วก็งูหัวเขียว2ตัวนะครับมอบให้กับผู้คุมกฎขาว ยันอสรพิษ มีพอดีเลยแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวเราวิ่งไปตีที่อสรพิษกันเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเมืองอสรพิษถ้าใครไม่มีก็ไป warp ตรงสามานได้นะ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับดู monster นะฮะว่ามันอยู่ตรงไหน อ่ะนี่ตรงนี้เลยแล้วกัน จริงๆวิ่งไปตรงนี้ก็ งูพิษปีศาจแล้วมาตรงนี้ดีกว่าใกล้กว่านะไปตรงนั้นมันไกลค่อนข้างไกลอ่ะโอเค โสมเหลือ300น่าจะได้อยู่นะครับอันนี้ตีไม่นานนะมาตีที่เมืองนี้ตีไม่นานนะครับเพราะว่ามันเอาแค่อย่างละชิ้นเองนะครับ สบายๆนะครับ ก็วิ่งหามันจะมีงูอยู่3ชนิดนะครับมี งูสีเขียวนะครับแล้วก็งูสีเหลืองนะฮะเห็นอะไรละ แถวๆนี้ละกันนี่แถวๆนี้ มีทั้งสีเหลืองแล้วก็สีเขียว โอเคตั้งเป็นแบบไกลสุดเลยแล้วกันนะฮะ เฮ้ยแต่แก๊งงูนี่มันจะวิ่งเข้าหาปะ ถ้าเป็นเสือมันจะไม่วิ่งเข้าหาเรานะฮะนี่ตีได้ทีละ2ตัว skill หมู่เนี่ยท่า77นะครับ <laughs> ตีเข้าแค่300กว่าเองอะโคตรเบาอะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดว่าใครแบบ เล่นนะครับอาชีพอธรรมนะครับสามารถมาเก็บเวลนี้ได้นะครับจุดที่ผมบอกมาตีงูที่อสรพิษนะครับจนเลเวล60ได้เลยนะครับแบบชิวๆเลยนะครับ ได้ไหม ยังไม่ตกนะครับงูปะการังนะครับแล้วก็งูหางกระดิ่งนี่ต้องตีกี่อันนะ งูหัวเขียวอ๋องูกระดิ่งทองอันนี้อย่างละอันนะครับ ไอ้งูหัวเขียวนี่น่าจะเป็นงูไอ้ตัวนี้นะฮะนี่ ไอตัวเหมือนหัวพญานาคครับนี่งูหัวเขียวนะครับ โอ้แต่ว่าเวลาดาบคลั่งนี่ก็ตีเราเข้าน้อยเหมือนกันนะเนี่ย ตีอยู่ประมาณตรงนี้แหละนะครับก็ตีไปเรื่อยๆจนครบแล้วกันเนาะนะฮะ โอเคนะครับหลังจากที่ ได้2ชิ้นนี้ครบแล้วนะครับคราวนี้เราจะต้องวิ่งไปที่งูหัวเขียวละนะครับงูหัวเขียวต้องตี2อันนะครับเดี๋ยววิ่งเข้ามาอีกนิดนึงนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับตีจบง่ายกว่าตีเสือ10ชิ้นอยู่ครับ ตีเสือ10ชิ้นนะครับเมื่อกี้เนี่ยโหตกยากนะครับ <laughs> อันนี้ตีแป๊บเดียวนะครับไม่น่าเกิน5นาทีนะครับเมื่อกี้เนี่ยนะครับแต่ผมขอตัดคลิปเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วกันนะครับจะได้แบบว่า ไม่ได้ดูน่ารำคาญมากแล้วก็ สำหรับใครที่แบบเล่นใหม่จริงๆนะครับดูตามแล้วสามารถเล่นได้เนาะ แต่มันจะมีอุปสรรคแบบอย่างยากอยู่จุดหนึ่งก็คือ พอเวลจนถึงเลเวล80นั้นยากนะครับ พอเราต้องทำของเองนะอันนี้เป็นปัญหาจริงๆนะต้องบอกเลยนะครับเพราะว่านะครับสังเกตดูนะครับ ผู้เล่นใหม่ในยุคนี้นะครับ มันจะค่อนข้างที่จะหาเงินยากนะครับเพราะว่าอะไรเลเวลมันเร็วนะครับก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นเองนะครับเลเวลไม่ได้เร็วขนาดนี้นะ กูกว่าจะเลเวล60เนี่ยเก็บเงินได้เป็นร้อยเลยนะเนี่ยเห็นไหมครับ พอเลเวลมาเร็วนะครับเก็บเงินได้แค่เท่าไหร่เอง 11M นะฮะ ได้น้อยมากครับ อันนี้หัวเขียวนี่งูหัวเขียวต้องใช้2ชิ้นนะครับ แต่ก็น่าจะจบเร็วแหละนะฮะ ตีไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ตกเว้ย อันนี้เอาไว้กดนะครับโหได้ของมาเยอะนะตอนที่ผมเล่นใหม่ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะโหกว่าจะเวลถึงเวล60นี่ผมใช้เวลาแบบ เป็นอาทิตย์อ่ะ <laughs> อันนี้คือ45มา68เนี่ยผมใช้เวลาวันเดียวอ่ะ ได้ตีดีๆคือแบบ โคตรประหยัดเวลาเลยอ่ะ คือมียาให้กดมีอะไรโน่นนี่นั่นให้ทำอ่ะเยอะมากนะครับแถมมีอันนี้ด้วยนะ นี่เลยนะครับหลักๆเลยนี่นะครับ คือคาร์ดไม่เซียนเนี่ยนะครับตัวสัตว์เทวะเนี่ยให้ค่าประสบการณ์ตั้ง 70% นะครับอันนี้ก็เยอะมากแล้วนะ แต่ไม่แนะนำนะครับ ไม่สนับสนุนแบบว่าแบบไม่อยากจะแนะนำให้เวลคนเดียวนะ มันน่าเบื่อเนาะ ถ้าเกิดว่าเล่นตัวเดียวนะครับ ก็พยายามหาตี้ให้ได้แล้วกันเนาะ จะได้พูดคุยกับตี้เล่นๆไปสนุกสนานนะครับ รวมทั้ง เอ้ย เสร็จแล้ว โอ้ ครบแล้ว แป๊บเดียวเองนะครับ ครบหมดเลยนะครับ คราวนี้พอเสร็จใช่แล้วนะครับ เสร็จแล้วใช่ปะ ใช่แล้ว พูดมั่ว เดี๋ยวเราต้องไป ส่งที่ ผู้คุมกฎขาวเหมือนเดิมนะครับ นี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย คราวนี้ก็เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว อันนี้จะจบแล้ว เห็นไหม จะเปลี่ยนคลาส3ได้แล้วนะครับ เปลี่ยนง่ายอยู่ ไม่ยากไม่ยากนะครับ คลาสนี้แบบชิวๆ ผู้คุมกฎขาวยืนยันภารกิจนะครับ ก็แลกเปลี่ยนของไปนะครับ โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปไหนครับ เหมือนเดิมครับ กด quest ขึ้นมานะครับ แล้วก็อ่านดู ให้ไปคุยกับเฒ่าลูกคิดทองต่อนะครับ พยายามกดตรงแผนที่นะครับ บางทีมันพิมพ์ quest ตรงนี้บางทีไม่ตรงก็มีนะ พยายามกดตรงคำว่าแผนที่นะครับ แล้วมันจะชี้ให้ว่าเราจะต้องไปคุยตรงไหนตรงไหนนะครับ อันนี้จะค่อนข้างตรงกว่านะครับ โอเค รับ quest ตรงนี้เสร็จแล้ว ก็ดูว่าให้ไปไหนต่อนะครับ คราวนี้ไปที่ชินมูนะครับ ไปที่ไปหน้าขาวนะ ชินมูหมดยัง ถ้าหมดแล้วจะ warp ไปวังเย็นไปซื้อยันนะครับ หูบอดมังกรกล่องละ175แล้วเหรอทุกวันนี้ เนี่ยครับ มาหาไปหน้าขาวนะ ไปหน้าขาว น่าจะตัวนี้ละมั้ง โอเค ถูกต้อง รับภารกิจ ส่งภารกิจไปจบละ มีอะไรอีกเอ่ย ไปหาปลามุกละ โอเค เดี๋ยวมันน่าจะมีรางวัลมาให้อยู่นะครับ อันนี้เป็นของเดิมเรานะ เดี๋ยวดูว่าส่ง quest นี้จะได้รางวัลเป็นอะไร กัน 8 เม็ดละ 2M ขาย 4M ก็ 8M เองอะ โอ้โหแบบ คือกัน 7 มันเม็ดละประมาณ 1M นะฮะ กัน 7 ที่จะเอามาตีของเวล 80 เนี่ย คือกว่าจะถึง 80 เนี่ย เป้าหมายต้องมีเงินสัก 100-200M ให้ได้นะ โอเค ภารกิจเสร็จสิ้น โอเค คราวนี้ภารกิจเราเสร็จแล้วนะฮะ เราต้องไปคุยกับใคร เราต้องไปตีหมาป่า นะครับ หมาป่า เอามา 10 ชิ้นนะครับ โอ้โห หมาป่า 10 ชิ้นนะครับ อันนี้ ยากพอประมาณอยู่นะ หมาป่า เอาตรงนี้ดีกว่า ป่ะ ตรงนี้ work กว่า มันมีเยอะดี เฮ้ย เดี๋ยวนะ จริงตรงนี้ก็เยอะนะ มาตรงนี้ดีกว่า ใกล้ดีอะ ใกล้ดีนะครับ ไปตีนี้ 10 ชิ้นนะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ก็เป็นการแค่วิ่ง quest นะครับ เดี๋ยวพาวิ่งไปแล้วกันนะครับ ตีเสร็จแล้วก็ตัดคลิปนะครับ <laughs> ตีครบเมื่อไหร่เดี๋ยวตัดไออัดใหม่ เดี๋ยวเอามาแปะๆกันเนาะ จะได้ดูแบบเพลินๆนะครับ ทำไมผมถึงเลือกที่จะเล่นอาชีพดาบเป็นอาชีพที่เล่นตัวเดียวนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับสายฟรีนะครับ ของกากๆมันก็สามารถเล่นได้นะครับ มันจะค่อนข้างถึกนะครับ ที่มีกี่ตัว มี3ตัว ตรงนี้แหละกำลังสวยนะ 3ตัวนี้แหละ โอเคนะครับ คราวนี้เราต้องตีตรงนี้นะครับ ให้ได้ทั้ง10ชิ้นนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ก็อย่างคือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรามีอาจารย์นะครับ เราอย่าไปเปิดวิทยายุทธนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บ ค่านะครับพิชิตศัตรูไว้ให้มากที่สุดนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ครบเมื่อไหร่เดี๋ยวพาทำขั้นตอนถัดไปนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็หลังจากที่เรานะครับ ตีครบแล้วนะครับ มันจะได้เลือดของหมาป่ามา 10 อันเนาะ ใช่แล้ว 10 อันนะครับ ก็เห็นไหมครับ โห ตีอยู่ตรงนี้ได้ชุดได้ของมาเพียบเลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่ชินมูกันนะฮะ นะครับ คราวนี้เรามาส่งภารกิจแล้วนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะ ผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบจำแบบอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ก็กดเข้ามาอ่านดูมันให้ทำอะไรนะครับ คราวนี้มันให้ไปที่เท่าหน้าเหลืองนะครับ ทำตามมันเลยนะครับ ผมจะชอบมาอ่านนะครับ เราก็ตรงที่ภารกิจที่ดำเนินการอยู่เนาะ ก็มากดดูแล้วก็อ่านดูนะครับ มันให้ทำอะไรนะฮะ จะได้เปลี่ยนคลาสเลเวล 60 แล้วเว้ย ยืนยันภารกิจไปนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนนี้ เสร็จสิ้นแล้วนะครับ มันมีอะไรอีกบ้างนะครับ คราวนี้มันให้ไปหาประมุขพรรคต้นหลิวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปที่พรรคต้นหลิวนะครับ อ๋อ พรรคต้นหลิว อันนี้ไม่ใช่ท็อปมั้ง ขายทิ้งเลย ต้นหลิว โอ้ได้ คือมีเงินแค่ 14M เองนะครับ นี่คือความยากเลยนะครับ มีเงินแค่ 14M เองนะครับ แต่ยังดีหน่อยนะครับ ที่ เลเวล 60 กว่าเนี่ย เรายังไม่ต้องทำของเองนะครับ มันยังมีของเช่าอยู่นะครับ ยังมีข้อดีนะครับ คราวนี้เป้าหมายของเรานะครับ การที่จะไปถึงเวล 80 ได้เนี่ย ต้องมีเงินติดตัวสัก 100M แล้วนะเนี่ย ประมุขพรรคต้นหลิวนะครับ เรียบร้อย คุยกับเขาก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ อ่านดูไปทำอะไรต่อ ไปพบเท่าวาลีนะครับ เท่าวาลี โอเค อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงนะ ภารกิจ เลเวล 60 ในการเปลี่ยนคลาสนะครับ ภารกิจนี้เราก็คุยกับเท่าวาลีนะครับ เสร็จแล้วไปคุยกับใครต่อนะ แล้วก็เอาไปให้กับ เท่าหน้าเหลืองหรือไปหน้าขาวนั่นแหละนะครับ ที่ชินมูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วาร์ปไปวาร์ปมาเนาะ อันนี้เหมือนจะได้เงินสนับสนุนมาไม่เอ่ยจำไม่ได้นะครับ คืออ่านดูนะครับ บางทีอาจจะไม่ตรงนะครับ แนะนำนะครับว่าให้กดตรงแผนที่ด้วยนะครับ บางทีงงเหมือนกันนะ เขียนคำนึงไปหาอีกคนนึงอะไรประมาณนั้นนะครับ อาศัยวิธีการกดดูที่แผนที่ด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว คราวนี้สุดท้ายแล้วมั้ง สุดท้ายแล้วนะครับ ไปหา ท่านประมุขพรรคชินมูนะครับ คราวนี้เราจะเปลี่ยนคลาสเลเวล60 แล้วนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรากดค้นหาปาร์ตี้ไว้รอเลยแล้วกันนะครับ เผื่อได้ที่ดีๆนะฮะ <laughs> แนะนำว่าต้องหาปาร์ตี้นะครับ เวลเองคนเดียวเนี่ยเหนื่อยนะครับ บอกเลยนะครับ ถ้าไม่มียาแบบ ยาเทพไร้มลทินอะไรอย่างนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนคลาสเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้ท่านให้เงินเรามาเท่าไหร่โอ้ ได้เงินมา1 ล้านสลึงเองอะ่ะ ได้มาน้อยมากนะครับ กล่องอันนี้ต้องรอเปิดใหม่ โอเค นี่ไง ทรงผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ทรงผมเปลี่ยนแล้วเราต้องไปเปลี่ยนอาวุธนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับ ที่เดิมของเราเลยนะครับ ที่เจ๊เจียวนะครับ แล้วก็ รถเหล็กไหลนะครับ ภารกิจ <coughs> ต้องมารับภารกิจก่อน เอ๊ะ นี่มันตกหรือเปล่านะ ไม่ตก อันนี้ ยืนยันภารกิจ เดี๋ยวรวบรวมแอลกอฮอล์ด้วยดีกว่า ช่วงนี้มันมีภารกิจนี้อยู่นะฮะ แล้วก็ไปที่ เดี๋ยวนะ เจ๊ ค้นหาผมค้นหาปาร์ตี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ในระหว่างที่รอ จะมีใครรับปาร์ตี้เราหรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับ ได้แล้วก็ถอดออกมา ต้องทำลายนะครับ การกดทำลายก็ Ctrl ที่สูตรเดิมครับ กด Ctrl กด Alternate แล้วก็กด Delete นะครับ เฮ้ย อันนี้ดาบตรงไม่ได้ เก็บไว้ก่อนนะครับ มันเป็นดาบแรกเกิดนะฮะ ถอดออกมาแล้วก็ทำลายนะครับ เฮ้ย แล้วก็กดรับภารกิจเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น ชุดสำหรับผู้เริ่มใหม่ ชุดสำหรับผู้เริ่มใหม่นะครับ แล้วก็รองเท้าปลอกแขนสำหรับผู้เริ่มใหม่นะครับ นี่กดรับไปนะครับ กดรับไปได้มาแล้ว ได้มาแล้วก็ใส่เลยนะครับ นี่ ยังดีหน่อยที่พอเล่นได้ คือถ้าไม่มีของเช่านี่ผมก็ โอ้ต้อง คือถ้าไม่มีของเช่าเล่นตัวเดียวสายฟรีนี่ยากนะครับ บอกเลยนะครับ เล่นยาก ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะครับ คิดว่าคือเล่นยากดีกว่านะฮะ อาวุธสำหรับผู้เริ่มใหม่ โอเค ได้ละ แล้วก็อะไรเนี่ย มีของขวัญแสดงความยินดีด้วย โอเค เรียบร้อย อาวุธพร้อมของพร้อมแล้วนะครับ ปาร์ตี้ไม่พร้อม <laughs> ไม่มีใครรับตี้เลยอ่ะ คราวนี้เราก็ต้องเวลต่อจนถึงเลเวลนะครับ 80 นะครับ เพื่อ เปลี่ยนคลาส 4 ต่อไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปเป็นนะครับอีก 1 EP ให้ได้ดูกันนะครับ ส่วน เรื่องของการเก็บเลเวลนะครับ ตั้งแต่เวล 35 นะครับ มา จนเลเวล 60 เนี่ย ผมแนะนำว่าแบบเอาแบบชิลๆเลยนะครับ ก็ที่เสือชินมูนะครับ หรือไม่ก็ที่งูที่อสรพิษนั่นแหละนะครับ ผมว่าอันนั้นมัน ค่อนข้างง่ายแล้วนะครับ ตรงนั้นเหมาะแล้วนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาต ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ กับการแนะนำนะครับ เรื่องของการเล่นนะครับ ตั้งแต่เวล1นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ในส่วนของเรื่องของสายฟรีนั่นเองนะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ